เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่เมกะพลาซ่าไม่ได้มา 2 อาทิตย์เลยนะครับผมนี่เรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตกันนะครับผมนะเข้ามาแล้วนะ 2-3 อาทิตย์เลยนะไป ต่างประเทศนะนี่เข้ามาคนเยอะนะเมื่อกี้เฮียเดินแล้ว นี่อัปเดตร้านนี้ก่อนเลย มีอะไรออกใหม่ไหมครับช่วงนี้
ดีครับ ช่วงนี้ของใหม่ไม่ค่อยมีครับ
ไม่ค่อยมีเลยฮะหุ้ยนี่น่ารักเลย
ใช่ มันมีของ FF น่ารักไหม
น่ารักน่ารัก โห1,000 กว่าบาทใช่ปะ
คู่หนึ่งครับ
อ๋อคู่ละ
คู่ละครับ
อ๋อมันต่างกันยังไงอ่ะสองสี
ต่างที่สีครับ ใช่
อ๋อสีอันนี้เป็นสว่างหน่อย
ใช่
นี่30 mm ก็มีนี่ MG มีอะไรออกใหม่ไหมเนี่ย
MG อาทิตย์หน้าครับชิเดนจูเซนเวอร์คา
สีเทา
ออกอาทิตย์หน้า สีเทาครับ
reproduct ใช่ไหม
เป็นตัวใหม่ครับ แต่ว่า
อีกแล้วเหรอ
ใช่มันเป็นตัวใหม่ครับ มันออกมาคู่กับนาราทีฟ4แพ็ค แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันจะต่างกับไอตัวกล่องอิเมจยังไง วิธีการต่อหรือมีฟองน้ำยังไง
โอ้โห ย้อมอีกแล้ว
ย้อมในย้อมครับช่วงนี้
ย้อมในย้อมในย้อมในย้อมนี่
สวัสดีครับเฮียสวัสดี
สวัสดีครับ นี่วนมา นี่ นี่นี่ นี่คนเพียบ นะ เราเข้ามาดู นี่ครับใครอยากได้ อลิสยูนิคอน นี่สไตล์ เยอะเลยนะเฮียพาทุกคนมาดูมาเดินเล่นนะอันนี้อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับผมนี่นะคนเริ่มซาแล้วตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้4 โมงละประมาณนะนี่ครับผมวนมาชั้นหนึ่ง ร้านกันพาฝั่งนู้นร้านออนท็อปทอยคนก็เยอะนะสุ่มเยอะนะเฮียขึ้นไปดูนี่ดีกว่าร้านขายกันพาอีกร้านหนึ่งคือดีทอยนะก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้แต่เฮียจะเดินวนไปทางซ้ายดูเพราะว่าคนเริ่มซานะแต่คือก็มีอยู่นะครับผมนะไป วนครับพัวนี่นะจากร้านเกมนะนี่เป็นร้านขายกล่องสุ่มไปแล้วนะครับผมร้านนี้นะนี่ครับ คนเยอะคนเยอะเหมือนเดิมนะวนมาฝั่งนี้คนก็จะมาซื้อ กล่องสุ่มนะพวก figure นี้ก็ยังมีอยู่นะครับผมนี่ อีวาเกเลียนนะนี่1,000 กว่าบาทนะ นี่เห็นไหมผ้านี้ก็มีเฮียมีสีม่วงนะวนมาครับร้านขายทามิย่านะรถรางร้านขายเกมนี่เห็นไหม นี่ figure ก็มีนะ วนไปตรงนี้ร้านขายเกมเยอะนะซอยนี้นะอุปกรณ์เยอะ เห็นไหมโมเดล นี่ดูโรลส์รอย อย่างสวยนะ วนมาอ่ะวนมาไปฝั่งนี้มีร้านขาย ทอยสุกนะร้านขายไอ้นี่ เลโก้จีนนะเลโก้จีนเลโก้จีนเป็นอะไรนี่ มาดูนี่มีแมวกวัก มีแมวกวักมีบ้านคน นะนี่ นี่เยอะ นะ เพียบเลยอะทุกคน เรามาดูสวัสดีครับ นี่ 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 นี่นี่ เยอะเลยนะ ไปกันดีกว่าครับผมวนมาฝั่งร้านเฮียเขามี ของอ่ะวนไปดูดีกว่าร้านโมจีนนะร้านเฮียโมจีนมีไม่ได้เยอะนะแต่คือมาอัปเดตกันแล้วกันไม่ได้ทำคลิปแยกนะครับผมนี่วนมาอยู่ตรงร้านแม็กนี่ เห็นไหมนี่ นี่ของใหม่ นี่อันนี้ก็ใหม่ นี่ นี่ไง นี่โครงเหล็กเลย
อันนี้โครงเหล็กครับ
เป็นเมทัลบิวมาใช่ไหม
ใช่ใช่เปิดให้ดู
อย่างจ้าบ โอ้โหเปิดเลยเหรอ
เปิดให้ดู
ว่าจะรออาทิตย์หน้าเฮียเปิดให้ดูแล้ว 3,200 อ๋อ
มันเป็นแผงประกอบ็ทั่วไป
เป นแผงประกอบแต่เป็นโครงเหล็กใช่ไหม
ใช่
นี่
มันจะมีแยกสีบางจุดด้วยนะนี่นี่
สวย นี่สีแดง
นี่แยก
อ๋อทำสีมาในแผงเลย นี่
นี่มือนะ
นี่มือ นี่
อันนี้คือแผง
ก็อีวาสีชมพูไงเฮียยังไม่ได้
นี่ นี่โอ้โห เยอะ
นี่
เยอะโอ้แผงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
พื้นพื้นอันนี้พื้นพื้น นี่แยกสีให้
แผงเยอะ เออ
เห็นไหมแยกสีให้
สีแยกมาเลย อือหือ
นี่
อือหือ
โครงเหล็กหนักนี่ยกดูยกดู
อุ้ย โอ้โหเฮ้ยข้างในโครงเหล็กมันไม่ได้เป็นสีมันเป็นสีโชคสีอะไรแยกมาเลยนะ
หนัก เป็นโชคมาเลย
นี่หนักเลยตัวใหญ่เหมือนกันนะ
หนัก ตัวใหญ่172
172
เนี่ย
เออนี่แยกสีมาเลยเห็นไหม
แยกสีมาข้างใน
โอ้โหปืน
แล้วปืนมาสำเร็จ
อย่างใหญ่
<laughs>
นี่ Hyper Mech
คนถือได้นะเนี่ย
Bazooka Launcher โอ้โหอลังการว่ะ
ฐานก็ใหญ่นะ
โย อ๋อมีฐานให้อีก
นี่ฐานเบิ่มเลย
มี decal มาให้อีกนี่ตัวของมันโล่ของมันก็คมๆนะนี่มันก๊อปมาจากงานเรซินเลยนี่ว่ะ
ก๊อปเรซินใช่
โอ้โห ยังเดือด ยังเดือดเลยนี่
ฐานเบิ่มอ่ะ
เพียบ เริ่มเลยโอ้โห 3,200 บาทใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โหเดือดเดือดแผงเนี่ยโหดูดิ
แผงนี่มันก็แยกมาหมด
อย่างเยอะ เออว่ะ
<laughs> แยกสีมา
ไปตัดเส้นทีเดียวเลยนะ
ใช่ใช่จบเลย
จบ บอกเลยว่าคุ้มอันนี้นะจริงๆก็มีเยอะมีอะไรเนี่ย
แผงเยอะแผงเยอะ
ก็อีวาชมพู
อีวาชมพูเฮ้ยอีวาชมพู
เพิ่งมา งวดก่อนเฮียรีวิวสีเหลือง
สีเหลืองใช่ไหม
เออ
ใช่เปล่า
ชมพู
ชมพูเพิ่งมาเฮียเพิ่งยังไม่
แต่ชมพูกล่องนี้กี่บาทครับ
3,600
3,600แต่คือชมพูเหมือนกล่องเล็กเล็กกว่าเพื่อนเลยนะ
ใช่กล่องมันบาง
หอมสุด
อ๋อ
กล่องมันบางกว่า
แต่สเกลน่าจะเท่ากันหมดนะ
เท่ากัน
ความสูงน่าจะสูสี
แต่มันไม่มีไฟ
ตัวนี้มันไม่มีไฟให้
แต่เราก็ไม่ได้เปิดไฟอยู่แล้วส่วนใหญ่
เนี่ย
นี่แมงงานดีนะผมไปต่างประเทศมามันทำพวกรถถังนี่ชมพูยังไม่ดูนี่ นี่ นี่แต่ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับผม
ตัวใหญ่เหมือนกัน
ตัวใหญ่เหมือนกันโอ้โหเท่ว่ะ นี่ใครยังไม่มีนะ
แผงไม่ค่อยเยอะมาก
แผงไม่ค่อยเยอะแต่ตัวใหญ่เหมือนเดิม
ตัวใหญ่เหมือนกัน
โอ้โห โอ้โห เยอะใครอยากได้อีวานะครับผมบอกได้เลยเยอะนี่เบดคิงก็มี
เบคิงก็มีใช่รีมา
restock ใช่ไหม รีมา
แล้วก็
นี่อะไรเนี่ย
เทคเกอร์แมน
เทคเกอร์แมนเบรดเฮ้ย โอ้เป็นสีเงินมานี้ไงแยกออกมามีไฟมาให้ด้วยเหรอ
งานคมๆนะ มีให้ด้วย
อ๋อ
พาร์ทใส
1:100 ใช่ไหม
1:100ใช่ใช่
1:100นี่ นี่ นี่แผงมาเป็นหุ่นเป็นแบบนี้ใครอยากเอาไปประกอบมีไฟนะราคาเท่าไหร่เนี่ย
1,800มีฐานอันนี้คือฐาน
1,800 มีฐานด้วยเหรอ โอ้เยอะเว้ย เยอะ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 โอ้โหเพียบว่ะ เพียบเพียบ
มีไฟอันนี้มีไฟ
นี่ไฟก็มีพันกว่าบาทมีไฟด้วยดูดิอะไรจะขนาดนั้นโอ้โห
ไม้
เยอะเยอะเยอะนี่1,890นะเบสเตอร์ทาคาแมนแทคแมนอะไรก็ไม่รู้ นี่เยอะเลย
แล้วก็มีไอ้
นี่อะไรอะ
ซีดีเต่า
เตา
CD06 ไง
CD06 7,500
เต่านะเมทัลบิว
เมทัลบิวโอ้สวย
ตัวนี้คือเต่าขนอง
เต่าขนอง
ใช่
นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้โอ้โหอย่างเท่เลย มันเป็นโครงเหล็กใช่ไหม
เป็นเมทัลบิวเหล็กเลย
เมทัลบิวเหล็กอ๋อนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ไม่ต้องแกะดูก็ได้เนี่ย
ใช่
นี่อย่างนี้หนักๆเลยเนี่ย
หนักตัวนี้หนัก
โอ้โหเยอะเว้ย วันนี้พามาอัปเดตเล่นๆนะใครอยากมา
แล้วก็มี กอรี่นะนี่เป็นล็อต2นะใส
กอรี่ล็อต2เป็นไอ้ตรงนี้เป็นใสใช่ไหม
เป็นวงแหวนใส
วงแหวนใส 1,700นะไม่แพงนะ มาดูได้นี่ของเพียบ
ไอ้นี่ตัวเล็กนะแต่ว่ามีโครง
นี่
มีโครง
มีโครงมาให้เลยแล้วก็ประกอบ
ค่ายเดียวกับเบรกคิงเนี่ยซูเปอร์โนวา
อ๋อ อย่างจ้าบเนี่ย นี่ประมาณนี้420 บาท ตายไปแล้ว
โครงนะมีที่คอน้ำด้วย
มีโครงด้วย เออจริงเหรอโอ้โห อย่างเดือดอ่ะถ้าเกิดใคร มานี่อะไรเนี่ยทากุเนี่ยทากุตัวเล็กใช่ไหม
ครับ อันนี้ HG นะ
HG เหรอหรือนึกว่าเป็นหัวโต
มีดีคอน้ำ ไม่ใช่ SD เป็น HG ดูปืน
มีฐานมาให้ด้วย
มีฐาน
อ๋อเหมือนกับไอ้ตัวนี้ดิมันเป็นไฮเกรดที่มันเป็น
เนี่ยตัวเนี้ย
เนี่ย
เป็น Thunderbolt ไงใช่ไหม
ไซโคใช่ไหม
ไซโคอ่ะที่
ไซโคซากุแต่เป็น1:44 144
ใช่
โอ้โหเท่าไหร่เนี่ย
390
บ้า ถูกเกิน
เนี่ย
ถูกจัง
อาวุธปืน
เออ เจ๋งว่ะ
แล้วก็มีดีคอน้ำ
มีคอน้ำนี่มีซิก๊อกมา เยอะเลย โอ้ ถ้าใครอยากได้มาเลยครับผม
มีจุกจิก จุกจิก
Hot Shop Hot Shop นะ
จ้ะ
ไปแล้วครับเฮีย
ครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะ โอ้โห เยอะเว้ย นี่ขนาดแวะมาแป๊บเดียวนะ เฮียจัดให้ทั้งหลายกล่องเลยนะ ก็คลิปเดียวไปเลย ไหน ๆ ก็เดินเล่นที่เมกาพลาซ่าแล้วนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ชั้น2นะเราจะแบบ contact ไปร้านที่แบบมีของให้ดูเลย เรามาดูร้านดีทอยดีกว่า นะร้านดีทอยมีอะไร นี่วนมาอยู่ที่ชั้น2แบบนี้ อ่ะ เพียบดูนี่ Mega Size ใครอยากได้ Mega Size กันดั้ม มา นี่ไนติงเกล มาแอสโทบอย แอสโทบอยจีนนะ ออกใหม่นะ นี่เบสคิง โอ้โห นี่เหมือนเดิมครับผม เพียบเลย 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 นี่
ว่าไงครับ
มีอะไรออกใหม่ฮะ
ของใหม่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ
เอาของใหม่มีเป็นไอ้นี่ของที่เป็นเอฟ อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนหมดแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
เอาสาวน้อยไปประกวดบ้างปะ
ไม่เอาอ่ะ
เราทำแต่กันดั้มเนี่ยขายสินค้าอื่นบ้างเพราะเราเป็นยูทูบเบอร์เข้าใจเปล่า
นี่ <laughs>
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ช่ำเรื่องพลาสติกโมเดล
โอ้โห
นะ
ไงก็ทำสีไปก่อนไงช่วงนี้
คุณไม่ทำคลิปแล้วคุณทำสีอย่างเดียวแล้วเพราะตอนนี้
<laughs> นี่เฮ้ย
อาทิตย์หน้าของใหม่
อันนี้คืออะไร สวัสดีครับพี่
ผมติดตามอยู่ครับ
TP
ขอบคุณครับ
สวยมากเลยครับไอ
01
ตัวที่ประกวดนะครับ
ขอบคุณครับ วันนี้มาโดนอะไรครับพี่
โดนเยอะ
เยอะนะเนี่ย เยอะนะ โอ้โห
เอาไปแล้วใช่ไหมพี่
เหลือแอสโตบอยพี่ไก่
นี่ แอสโตบอย
ไอ้ตัวบอยโดนเหมือนกันท่านเนี่ย
นี่
เหลืออกล่องเดียว
สุดยอดพี่ ของมันต้องมีครับผม
อ่ะไปถือ
ขายไปหมดแล้วพี่ ซ้ำๆกันไปซ้ำกันมา <laughs> นี่ ของจริงจะกลับบ้านยังไงเนี่ย
มี
โอ้โห สุดยอด
ทั้งของลูกของเมียของตัวเอง
นี่ ครบพี่ ไม่งั้นเดี๋ยวงอน นะ
อาทิตย์หน้าของใหม่
ของใหม่ใช่ไหม
อิมมอร์ทอม ต้องเหรออินฟินิตจัสติสใช่ไททูใช่ป่ะ เออ แล้วก็เอดิเซียสคาลิบาน แล้วก็ชินจูสเตนเวอร์คา
เอสบอยกล่องเบลเลอร์เลยนะ
เหลือกล่องเดียวแล้ว
กี่บาทเนี่ยกล่องหนึ่ง
3,500เอง
3,500
ใช่มีไฟ
โอ้โห
สี coating มาแล้ว
เดือนนี้ 3,500 ของผมอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะ
จัดไป
<laughs>
ลูกน้องไปไหนเนี่ย
ไปเดินไปไหนไม่รู้ นี่ซากุมีซากุ Perfect Grade ด้วยเป็นไง สวยมากนะโอ้โหจ้าบไปเลยนะเยอะเลยครับผมเยอะนะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น2นะไปชั้น3ดีกว่านะพาทุกคนมาเดินเล่น นะเมกาพลาซ่าเฮียไม่ได้มา 3-4 อาทิตย์แล้วประมาณเกือบเดือนนะมัวแต่ไปประกวดนะตอนนี้อยู่ที่ชั้น2ขึ้นไปชั้น3ชั้น3ก็จะมีร้านขายกันพาร้านขายโมจีนเยอะนะครับผมนี่พาขึ้นดู Craft Corner ก็จะมีร้านขายกันพาแล้วก็มีร้านเปิดใหม่ที่ติดกันนะครับผม เยอะเลยเยอะเลย อ่ะนี่เห็นไหม นะถ้าเกิดเดินไป ข้างๆเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็มี นี่โมเดล ข้างในมีโมเดลเยอะนะครับแล้วก็มีขายอุปกรณ์โมเดลไปครับไปต่อ วนมานี่แล้วก็มีร้านขายโมเดล นี่ พาโม่นะจะเป็นของแท้ของจีนเนี่ยมี ร้านนี้เนี่ยเห็นไหม ร้านเจ นะ แบบนี้ นี่ดูดิ SD มีหมดเลย นะครับผมนี่อุปกรณ์ก็มีนะ ฝั่งนี้ก็จะมี ร้านขายกล่องสุ่มกล่องจุ่มกล่องจุ่ม นะ มีเยอะครับผมนะพาทุกคนมาเดินเล่นตอนนี้อยู่ที่ ชั้น3นะ ดูดิ ขายสุ่มเยอะดูดิสุ่มดูสุ่มดูสุ่ม ดูสุ่มนะวนขอวนมานิดหนึ่งนะจะขึ้นไปชั้น4นะตอนนี้เฮีย บอกได้เลยว่า ไม่ค่อยได้มาที่นี่สักเท่าไหร่นะคือมันก็จะเดิมๆแต่คือส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่บ่อยๆก็จะเป็นพวกตามหากล่องสุ่มหา ลาบูบูมอลลี่อะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดกันพาหรือว่าโมเดลอย่างอื่นก็ยังมีขายอยู่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้อยู่ที่ชั้น4นะนี่ ครบนะชั้น3เฮียเมื่อกี้ไม่ได้พาไปดูละโซนตรงนั้นนะครับผมนะนี่วนมา นี่ดูดิ ดูดิ นะ ตรงนี้ครับรถติดรถติดรถติดนี่ วนมา นี่ร้านขายกล่องสุ่มตอนนี้มีเยอะมากนะครับผมเห็นไหม เห็นไหมนะจากร้านขายตู้ธรรมดานะเป็นสุ่มเลยนี่ ดูดิ นี่ร้านขายกล่องสุ่ม คนเยอะนะครับผมชั้นบนเนี่ยคนเยอะมากนะเห็นไหม นี่ดูดิ ดูเพียบเลยนะตรงนี้เป็นเนเวอร์แลนด์นะแล้วก็มีนี่ร้านขาย โมจีนนะครับผมนี่เพียบเลยครับผมเพียบเลยเอ้ยถาม ซากุดีกว่าซากุ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่มีวิงด้วยเห็นไหม นี่ นี่ เพียบเลยสวัสดีครับ อยากได้1:48ซากุมีไหมครับ
ยังไม่มาเลยครับ
โอ้โห
คิดว่าน่าจะเป็นเดือนหน้า
เดือนหน้า
เพิ่งออกจาก
โอเค นี่ มีเยอะครับผม นี่วนมาหลายเรื่องหลายทาง นะครับผมฝั่งนู้นก็เป็น figure นะครับผมเห็นไหม ตอนนี้อยู่ชั้น 4เฮียพามาแบบ เดินมาทีเดียวเดินมารวดเดียวเลยนะครับผมนะตอนนี้ชั้น 4กำลังขึ้นไปชั้น 5 แล้วก็ชั้น 6 พาไปดูบรรยากาศนะโอ้โหเป็นไงทีเดียว take เดียวไม่ต้องตัดกันเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ชั้น 5 คนเยอะเนี่ยดูข้างหลังนี่คนมาจากชั้น 6 ไปซื้อกล่องสุ่มไปจับฉลากไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยเยอะนะอ่ะมาถึงชั้น 5 แล้ว เฟียบนี่ นะพามาดูฝั่งนี้ดีกว่านะเลี้ยวซ้ายมันจะเป็นอาณาจักรของสุ่มเหมือนกันนะครับผมชั้นเนี้ยชั้น 5 เริ่มมีร้านเยอะขึ้นนะครับผมเห็นไหม เห็นไหมนี่ดูครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นร้านเปิดใหม่ นะ นี่ โอ้โหเพียบเลยครับผมดูดิ นี่ของกล่องสุ่มดู display เขาโคตรใหญ่โคตรเยอะและนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนี่ โมริโร่ นะ ขายสุ่มขายจุ่มขายอะไรกันมันไปเลยนะครับถูกใจสำหรับ ผู้หญิงพาแฟนมานะครับผมนี่ นะวนมาครับผมนี่เห็นไหม มีอุปกรณ์ขายแบบกล่องสุ่มเยอะมากนะเนี่ยสายคล้องพวกอะไรเงี้ยเคสนะ มีเยอะเลยนะครับผม นี่นั่งทำกันตรงนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ นี่ ร้านขาย เนี่ย งานปั้นนะทุกคนดูดิ เคยพามาแล้วนะครับผม Angel นะ นี่ดูดิเพียบเลย นี่ดูร้านเขา สวยงามครับผม นี่แบบนี้นะครับโอ้โห นะคือจริงๆแล้วมาเมกาพลาซ่าเนี่ยเป็นอะไรที่ครบทุกอย่าง ครบทุกอย่างนะเห็นไหม เนี่ยดูดิร้านขายตู้ก็มีนะ ร้านขายตู้รับทำตู้อะไรอย่างเงี้ยนะนี่ ดูดิ นี่เห็นไหม เป็นหมุนๆแบบนี้ก็มี เยอะครับผมนะอยู่ที่ชั้น 5 ไปเราขึ้นไปชั้น 6 กันดีกว่าชั้น 6 ก็มีอะไรก็เป็นอาณาจักรกล่องสุ่มอีกนะครับผมแล้วก็มีร้านขาย ของดีมทอยที่ลดราคานะเอาเป็นว่า คลิปนี้ดูกันยาวๆไปเลยนะครับผม 10 กว่านาทีนะ พาทุกคนมาดูมาอัปเดตภายใน 20 นาทีว่าเมกาพลาซ่ามีอะไรอัปเดตบ้างแบบคร่าวๆนะครับผมปะขึ้นมาถึงชั้น 6 แล้ว จริงๆแล้วอยากมาดูซาซาบิตัวนั้นนะครับผม เดี๋ยวไปหาก่อน นี่มาถึงแล้ว ร้านดีมทอยนี่ ร้านดีมทอยจะมีของลดราคา นี่ มี display นี่มีทามากอต มีกล่องนี่ลดราคา ลดราคา ลดราคา นี่ นี่ นี่ดูตัวนี้ ราคาไม่แพง นี่ อันนี้ นี่ นี่ บอกได้เลยว่า ใครอยากได้นะ ที่เป็นสายอนิเมะที่เป็นรถนะ แล้วก็มีอีวาเอเลียน นะ นี่ โอ้โห เดินพาทุกคนมาดูถึงชั้น 6 แล้วนะครับผมนะร้านนี้คือของ จากดิมทอยนะอ่ะวนมาดู อาณาจักรกล่องสุ่มชั้น 6 นะครับผม นะก็จะมีคนที่มาซื้อกล่องสุ่มนะ เยอะเลยนะครับ นี่ครับ นี่ร้านจริงๆร้านขายกล่องสุ่มมีเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับผมนะนี่อย่างร้านพวกนี้นะ 4.0 นะครับเซนดิโอดาวา เนี่ยอาตงอะไรเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูตรงฝั่งตรงนู้นนะครับผมนะดูนี่ร้านขายสุ่ม จุ่มอะไรเนี่ยมีเยอะมากนะ ดูดิอ่ะ ไปดีกว่าครับผมนะพาไปดูร้านใหม่โซนใหม่ตรงนู้นนะมีร้านขายสุ่มเยอะมากนะนี่ตรงนี้นะจริงๆแล้วข้างหน้าเนี่ยมันเป็นโซนร้านอาหารแล้วก็มีร้านขายเพิ่มนะ 4.0 Collector Toy ก็มีนะเฮียเคยพามาดูมาคลิปก่อนๆแล้วนะครับแล้วก็มีร้าน นี่เนี่ยเรนโบว์ทอย นะนี่ ดูดิ นี่ครับผมนี่ โอ้โห พวกกันดั้มมอลลี่ไปหมดแล้วนะครับขายหมดแล้วนะแล้วก็มีร้านนี้ร้านขายตู้คีบแล้วก็มีร้านใหม่นี่ เรนโบว์ทอยขายกล่องสุ่มที่เป็นแบบยกบล็อกเลยนะใหญ่ๆแบบนี้นะเหมือนเมืองจีนเลยนะครับผมแต่สุ่มเล็กก็มีสุ่มยกบล็อกก็มีใหญ่เลยเยอะเลย นะแล้วนี่ก็เป็นโซนร้านอาหารเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมพาทุกคนมาดูมาเดินเล่นนะว่า เมกาพลาซ่าเนี่ยอัปเดตแล้วมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะ เฮ้ยอาทิตย์ที่แล้วเขามีโชว์ซาซาบี้งานปั้นนะเฮียก็มาถ่ายไม่ทันนะเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันหาดูว่า ร้านไหนแต่จริงๆร้าน 4.0 ถ้าเกิดเขามาโชว์อีกเดี๋ยวจะพามาถ่ายให้ดูแล้วกันตัวใหญ่ตัวละประมาณ100,000นะครับผมแต่อลังการแค่ไหนต้องมาดูจากเนื้องานจริงว่าเป็นยังไงนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมพาทุกคนมาเดินเล่นที่เมกาพลาซ่าอัปเดตจากที่ไม่ได้มาประมาณ 2-3 อาทิตย์จากการไปแข่งที่ต่างประเทศมานะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็จะพาทุกคนไปดูนะครับผมวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ